ในสมัยยุคกลางของยุโรป เบียร์ถือเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยเหลือประชาชน ที่ไม่รู้จักการกรองน้ำให้สะอาด เพราะน้ำตามธรรมชาติในขณะนั้น เต็มไปด้วยสารพิษ และอาจทำให้เกิดการติดโรคได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WindyStory นะคะ วันนี้มาพบกันในหัวข้อ สิบเรื่องจริงเกี่ยวกับเบียร์ ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรื่องที่สิบ เบียร์มีมาตั้งแต่ยุคอารยธรรมสุเมเรียน ชนชาติสุเมเรียน เป็นชนชาติแรกที่สร้างความเจริญขึ้นในบริเวณเมโสโปเตเมีย และรู้จักการเขียนหนังสือตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล โดยการประดิษฐ์อักษรรูปลิ่ม หรือที่เรียกว่าคูนิฟอร์ม ซึ่งมีการบันทึกถึงเครื่องดื่มที่เชื่อว่าคือเบียร์ โดยระบุไว้ในสัญญากู้ยืม เพราะสมัยนั้นยังไม่มีเงินธนบัตรและเหรียญใช้กัน แต่ชาวสุเมเรียนใช้ข้าวบาเล่ ทองคำ และเบียร์ในการแลกเปลี่ยน นอกจากสัญญากู้ยืมแล้ว ชาวสุเมเรียนยังเริ่มเขียนถึงสิ่งที่สำคัญอื่นๆด้วย นั่นคือเทพีนินคาซี เทพีแห่งเบียร์ และลักษณะเบียร์ของชาวสุเมเรียนนั้นจะต้องใช้หลอดดื่มจากไห เพราะเบียร์มีลักษณะคล้ายโจ๊กข้าวบาเล่ มีพรายฟองและมีของแข็งลอยอยู่เต็มผิวหน้า และอีกหนึ่งหลักฐานที่ดูจะเก่าแก่กว่านั้น คือหลักฐานทางโบราณคดีของอาคารเก่าแก่ที่มีชื่อว่า กาเบครีเทเป ในตุรกี สถานที่แห่งนี้ไม่มีหลังคาหรือผนัง รวมถึงไม่มีอาคารที่พักอาศัยบริเวณใกล้เคียง สถานที่ดังกล่าวมีมาก่อนที่มนุษย์จะลงหลักปักฐาน และรู้จักกับการทำเกษตร โดยมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่า เป็นวิหารที่นักล่าสัตว์และนักเก็บของป่าสร้างขึ้น และต้องเป็นวิหารที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นสถานที่ขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนเนินเขา โดยใช้แผ่นหินที่หนักถึง สิบห้า ตันในการสร้าง และใช้แรงงานคนจำนวนมาก ซึ่งจากการสำรวจของนักโบราณคดี พบว่าในวิหารนี้มีอ่างศิลาขนาดใหญ่อยู่หลายใบ ใบที่ใหญ่ที่สุดสามารถบรรจุน้ำได้ถึง สี่สิบ แกลลอน และในอ่างนี้มีร่องรอยของสารเคมี ที่ชื่อว่าออกซาเลต ซึ่งสารเคมีดังกล่าวจะก่อตัวขึ้น เมื่อนำข้าวบาเล่มาผสมกับน้ำ และหมักจนกลายเป็นเบียร์ตามธรรมชาติ จึงเชื่อว่าสถานที่อย่างเกอเบครีเทเป จึงน่าจะเป็นสถานที่ชุมนุมของหลายชนเผ่า และดื่มเบียร์ร่วมกันค่ะ เรื่องที่เก้า โรงต้มเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก นักโบราณคดีชาวอเมริกันและอียิปต์ได้ค้นพบโรงผลิตเบียร์ที่คาดว่าเก่าแก่ที่สุดในโลก ในพื้นที่เมืองโบราณอบิดอส ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของชาวอียิปต์โบราณ โดยเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของแม่น้ำไนล์ และห่างจากกรุงไคโร เมืองหลวงของประเทศอียิปต์ มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มอสตาฟาวาซิลี เลขาประจำสภาโบราณสถานแห่งอียิปต์ กล่าวว่าในการขุดเจาะนั้น ได้พบแท่งหินสูง ยี่สิบ เมตร กว้าง สองจุดห้า เมตร และพบไหเครื่องปั้นดินเผากว่า สี่สิบ ชิ้น ซึ่งถูกใช้สำหรับบรรจุน้ำ และเมล็ดธัญพืช ก่อนนำไปต้มเพื่อทำเบียร์ โดยอายุของโรงผลิตเบียร์ดังกล่าว สามารถย้อนกลับไปได้ถึงยุคของกษัตริย์นาเมอร์ ผู้รวบรวมอียิปต์ให้เป็นหนึ่ง ในช่วง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองพันหกร้อยสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช ทางด้านแมทธิว อดัม นักโบราณคดี และผู้ร่วมโครงการขุดเจาะก็กล่าวว่า โรงผลิตเบียร์แห่งนี้ใช้เป็นสถานที่ต้มเบียร์ ในพิธีบูชายัญของยุคอียิปต์โบราณ ซึ่งคาดว่าเคยถูกใช้ผลิตเบียร์มาแล้วมากกว่า สองหมื่นสองพัน ลิตร และเชื่อว่าเมืองอาบิดอสเป็นเมืองหลวง สำหรับบูชาเทพเจ้าโอซิริส เทพเจ้าแห่งความตายของชาวอียิปต์ ซึ่งยุคที่อียิปต์เจริญรุ่งเรือง เบียร์ถูกจัดเป็นเครื่องดื่มประจำชาติ ที่มีการดื่มกันเป็นประจำ คู่กับอาหารประจำวัน แม้แต่เด็กเล็กยังต้องดื่มเบียร์แทนน้ำ นักโบราณคดีถึงกับคาดว่า เบียร์มีบทบาทสำคัญในการก่อตัวของอารยธรรม เห็นได้จากเมื่อราว สี่พันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล คนงานในเมืองอูรุกได้รับเบียร์เป็นค่าจ้าง และระหว่างการก่อสร้างมหาพีระมิดในกิซ่า คนงานแต่ละคนก็ได้รับปันส่วนประจำวัน เป็นเบียร์ สี่ถึงห้า ลิตร ซึ่งช่วยทั้งเรื่องโภชนาการและทำให้สดชื่น ถือว่าเบียร์เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนงานก่อสร้างมหาพีระมิด หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็ว่าได้ค่ะ เรื่องที่แปด ในสมัยก่อนคนสามารถลาไปต้มเบียร์ได้ สิทธิแรงงานอาจดูเป็นประเด็นร่วมสมัย ที่เกิดขึ้นในยุคหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรม แต่ความจริงแล้วมีมาตั้งแต่ในสมัยอียิปต์โบราณ อย่างน้อยๆคือในช่วงนิวคิงดอม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล แรงงานค่อนข้างมีสิทธิ และได้รับสวัสดิการหลายๆอย่าง ซึ่งชิ้นส่วนเครื่องปั้นดินเผา ถูกค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ที่หมู่บ้านเดียแอลมิดินา เป็นหมู่บ้านของแรงงานทักษะสูง ที่มีหน้าที่ก่อสร้างสุสานฟาโรห์ในหุบเขากษัตริย์ ในสมัยจักรวรรดิอียิปต์ อยู่ในเขตเมืองทีฟ ของอียิปต์โบราณ มีบันทึกการเข้างานหยุดงาน เป็นอักษรเฮียโรติก คาดว่าบันทึกดังกล่าว มีอยู่ในช่วงปีที่ สี่สิบ รัชสมัยฟาโรห์เรเมซิสที่สอง ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล โดยบันทึกการลาหยุดงานที่มีก็อย่างเช่น ลาไปดื่มเหล้ากับเทพคอนซู เทพแห่งดวงจันทร์ ลาไปต้มเบียร์ ลาไปบูชาเทพเจ้า ลาเพราะลูกสาวป่วย ลาไปทำมัมมี่ศพพ่อแม่ ลาไปดองศพ ลาเพราะแมงป่องต่อย และลาป่วย ซึ่งแรงงานในช่วงนั้นจะได้รับค่าจ้างเป็นรายเดือน ในรูปแบบของอาหาร อย่างขนมปังและเบียร์ ที่สำคัญคือยังมีสวัสดิการจากภาครัฐ เช่นการให้ที่พัก บริการซักผ้า หรือบดธัญพืชต่างๆให้ ลาป่วยได้โดยที่ยังได้รับเงินเดือน และภายในหมู่บ้าน มีหมอที่คอยตรวจโรค คอยจ่ายยาพืชสมุนไพรต่างๆ รักษาให้ด้วยค่ะ เรื่องที่ เจ็ด กฎหมายแห่งความบริสุทธิ์ของเบียร์ การผลิตเบียร์ในอารามของเยอรมนีมีอายุย้อนกลับไปประมาณปี หนึ่งพัน อารามที่ผลิตเบียร์เหล่านี้ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ ซึ่งบางแห่งยังคงมีอยู่ และดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน และบุคคลสำคัญหนึ่งที่ช่วยสร้างมาตรฐานให้กับเบียร์เยอรมัน คือเจ้าชายวิลเฮมที่ สี่ ในยุคแห่งบาวาเรีย ผู้มีชีวิตในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบห้า ถึงกลางศตวรรษที่ สิบหก โดยเป็นผู้ออกกฎหมายที่มีชื่อว่า Reinheitsgebot หรือกฎหมายแห่งความบริสุทธิ์ของเบียร์ เริ่มขึ้นในแคว้นบาวาเรีย เมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก โดยตั้งมาตรฐานไว้ว่า เบียร์ที่ผลิตในเยอรมันจะต้องมาจากน้ำ ข้าวบาเล่ที่เพิ่งงอก หรือมอลต์ และดอกฮอปเท่านั้น ที่มาที่ไปของการออกกฎหมายฉบับนี้ไม่แน่ชัด เหตุผลแรกเชื่อกันว่า สิ่งนี้ไม่ใช่เพื่อการรักษารสชาติในการดื่ม แต่เพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชนมากกว่า เพราะในยุคกลาง การดื่มเบียร์นั้นปลอดภัยยิ่งกว่าการดื่มน้ำ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ ซึ่งสมัยนั้นทั้งแออัด และไม่ถูกสุขอนามัย ไร้ระบบระบายของเสียที่มีประสิทธิภาพ แต่การหลอกลวงทุจริตในโรงเบียร์ก็อาจเกิดขึ้นได้ ทั้งการตั้งราคาตามอำเภอใจ การแอบใส่สิ่งแปลกปลอม ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ดื่ม การกำหนดมาตรฐานเบียร์จึงมีขึ้นเพื่อการนั้น และอีกสาเหตุหนึ่งที่ผู้วิเคราะห์ต่างให้น้ำหนักค่อนข้างมาก คือเชื่อว่าผู้ปกครองสมัยก่อน ไม่ได้ให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพของชาวบ้าน เท่ากับสภาพปัญหาในด้านเศรษฐกิจ รัฐบาลต้องการจำกัดวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเบียร์ เพราะในสมัยนั้นมีการใช้ธัญพืชหลายชนิด ทั้งข้าวไรย์ ข้าวสาลี ต่างเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำขนมปัง การที่ผู้ผลิตเบียร์นำธัญพืชนี้ไปผลิตเบียร์ จึงเหมือนเป็นการดึงราคาค่าครองชีพให้สูงขึ้น นักประวัติศาสตร์มาลีนโอเกิลกล่าวว่าเป็นเพียงความพยายามที่จะป้องกันไม่ให้การกระทำของผู้ผลิตเบียร์ไปกระทบกับบรรดาผู้ผลิตขนมปัง และรัฐบาลไม่อยากให้ประชาชนเอาธัญพืชที่มีค่ามาใช้ในการทำเบียร์ เพราะบาวาเรียเคยมีปัญหาด้านความมั่นคงทางอาหาร และด้วยความที่ข้าวบาเล่ไม่เหมาะกับการทำขนมปัง จึงบังคับให้ผู้ผลิตเบียร์หันมาใช้ข้าวบาเล่เป็นวัตถุดิบหลัก ขณะที่ความบริสุทธิ์ของเบียร์เป็นเพียงผลพลอยได้ มาจากความพยายามควบคุมราคาสินค้าของรัฐบาลเท่านั้น ซึ่งความพยายามที่จะชูเรื่องความบริสุทธิ์ของเบียร์ก็เพิ่งเกิดขึ้นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยความที่รัฐบาลเยอรมันต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจ จึงเอาความบริสุทธิ์ที่รักษามายาวนานมาเป็นจุดขายเพื่อส่งออกเบียร์ไปยังต่างประเทศ ช่วงแรกของกฎหมายดังกล่าว มีผลบังคับใช้แค่ในบาวาเรีย จนกระทั่งมีการก่อตั้งจักรวรรดิเยอรมันขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และกลายเป็นส่วนหนึ่งของประมวลกฎหมายภาษี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ในปัจจุบันกฎหมายควบคุมมาตรฐานการผลิตเบียร์ในเยอรมนีเปลี่ยนไป อนุญาตให้ใช้ธัญพืชชนิดอื่นนอกจากข้าวบาเล่ได้ แต่วัตถุดิบอื่นที่อนุญาตก็ยังมีแค่ฮอป น้ำ และยีสต์เท่านั้น ในขณะเดียวกัน แม้เยอรมนีจะเข้มงวดกับผู้ผลิตในประเทศได้ แต่ก็ไม่สามารถกีดกันการขายเบียร์นำเข้า ที่ไม่ได้ผลิตด้วยมาตรฐานเดียวกันได้ ตามเงื่อนไขของการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปค่ะ เรื่องที่ หก นักบวชเคยเป็นผู้ผลิตเบียร์รายใหญ่ โรงหมักเบียร์ในเขตอาราม นับเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การเผยแพร่ศาสนาคริสต์และการจารึกภายในทวีปยุโรป จากประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ ก่อนที่เบียร์จะเข้าสู่พื้นที่อาราม ในยุคสมัยนั้นมีหลักฐานว่าชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบชนบท ห่างไกลจากศูนย์กลางเมือง ผู้คนโดยทั่วไปมีการทำเบียร์ไว้ดื่ม แจกจ่าย หรือขายในครัวเรือนอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ผลิตกันอย่างจริงจัง จนในช่วงปี แปดร้อย หรือราวศตวรรษที่ เก้า ช่วงเวลานั้นศาสนาจักรแพร่ขยายไปหลายส่วนของยุโรป โดยทั่วไปการปลูกองุ่นทำไวน์ถือเป็นกิจกรรมพื้นฐานของโบสถ์อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ศาสนาจักรขยายไปหลายพื้นที่ การเกิดขึ้นของโบสถ์ต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ยุโรปตอนเหนือ เช่นแถวฝรั่งเศส เยอรมนี พื้นที่เหล่านี้มีภูมิอากาศเย็น ทำให้ปลูกองุ่นไม่ได้ ทางโบสถ์เองจะต้องหันไปปลูกข้าวสาลี ตามบริบทท้องถิ่น ซึ่งเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นหนึ่งของการทำเบียร์แทนการทำไวน์ รากฐานสำคัญหนึ่งของการหมักเบียร์ในอาราม มาจากนิกายที่เรียกว่าคณะเบเนดิกติน เป็นกลุ่มนักบวชที่บำเพ็ญพรตตามนักบุญเบเนดิกต์แห่งเนอร์เซีย เกิดขึ้นราวศตวรรษที่ หก โดยมีคำสอนสำคัญ เรียกว่ากฎของนักบุญเบเนดิกต์ คือความเชื่อว่าการทำงาน เป็นวัตรสำคัญในการเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าอย่างหนึ่ง การทำงานในยุคนั้นคือการทำกิน การทำฟาร์ม โบสถ์สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ผลิตอาหาร ปลูกผัก ดูแลกิจการต่างๆได้ โดยไม่ต้องพึ่งพิงปัจจัยภายนอก อารามบนเขาไวเอสเตฟาเนอร์ กลายเป็นอารามขนาดใหญ่ของนิกายเบเนดิกต์ อยู่ในเมืองเฟรซิง ทางตอนเหนือของมิวนิก ประเทศเยอรมัน ในอารามจะมีสวนฮอป และมีโรงหมักเบียร์เป็นของตัวเอง ซึ่งในปี หนึ่งพันสี่สิบ อารามแห่งนี้ได้รับอนุญาต ให้เป็นผู้ผลิตเบียร์อย่างเป็นทางการ และให้ค้าขายเพื่อสร้างกำไรได้ โรงเบียร์แห่งนี้จึงได้ผลิตเบียร์ออกขายทั่วโลก ในชื่อไวเอสเตฟาเนอร์ จากนั้นประมาณศตวรรษที่ สิบเอ็ด จึงเกิดการพัฒนาวิธีการหมัก และการทำเบียร์ด้วยเทคนิคต่างๆ ในช่วงแรกมีการแจกจ่ายให้คนจนดื่ม ดื่มกันเอง ใช้เข้าตำรับยา และเสิร์ฟให้นักเดินทาง แต่พอช่วงหลังก็เริ่มขายให้กับผู้ดี และขุนนางมากขึ้น และค้นพบความสำคัญของการควบคุมระดับแอลกอฮอล์ในการหมัก นำเบียร์ชุดแรกที่แอลกอฮอล์เข้มข้นที่สุด ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปขาย เก็บความเข้มข้นต่อมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ไว้ดื่มเอง และนำน้ำสุดท้ายที่กดคั้นไว้ แจกจ่ายให้กับคนจน ซึ่งในยุคกลางนั้น มีตัวเลขของอารามที่ผลิตเบียร์มากถึงประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย แห่ง จนถึงช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อย สิบสี่ เยอรมันเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงรัฐ ทำให้ทรัพย์สินต่างๆที่อารามครอบครอง ถูกถ่ายโอนกรรมสิทธิ์ให้กลายเป็นของรัฐบาลบาวาเรีย ส่วนของโรงเบียร์นั้น ถูกถ่ายโอนไปอยู่ในทรัพย์สินส่วนราชวงศ์แทน ปัจจุบันถือว่าเป็นหนึ่งในโรงเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก กลายเป็นโรงเบียร์ภายใต้การดูแลของรัฐบาวาเรีย นอกจากนั้นในโรงเบียร์ก็ยังคงเป็นอาราม มหาวิทยาลัย และเป็นศูนย์วิจัยทางด้านการหมักเบียร์อีกด้วยค่ะ เรื่องที่ห้า เบียร์ที่แพงที่สุดมาจากการสำรวจอาร์กติก ช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ถึงศตวรรษที่ สิบเก้า ถือเป็นยุคแรกเริ่มของการสำรวจภูมิภาคอาร์กติก ซึ่งก่อนที่จะมีการเปิดคลองปานามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เส้นทางการค้าระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรแปซิฟิก ถูกจำกัดไว้ที่การเดินทางอ้อม ช่องแคบเดรกและแหลมฮอร์น ทางใต้สุดของทวีปอเมริกา ในศตวรรษที่ สิบห้า นักสำรวจชาวยุโรปได้เริ่มทำการสำรวจเส้นทางนี้เป็นครั้งแรก แต่สภาพอากาศและเส้นทางที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ก็ทำให้การสำรวจนั้นทำไม่ได้ และการสำรวจหลายครั้งก็ล้วนแต่ล้มเหลว โดยมีการออกสำรวจหลายครั้งโดยชาวนอร์เวย์ โดยเฉพาะการเดินทางของเซอร์จอห์นแฟรงกิน ที่เข้าไปในกลุ่มเกาะอาร์กติกแคนาดา และพยายามที่จะสำรวจเส้นทางตะวันตกเฉียงเหนือ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า แต่เนื่องจากการเดินทางไม่เอื้ออำนวย ทำให้เรือติดน้ำแข็งและขาดการติดต่อ จึงมีการส่งความช่วยเหลือไปอีกหลายครั้ง ซึ่งครั้งสุดท้ายเป็นของเซอร์เอ็ดเวิร์ดเบลเชอร์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ในบรรดาเสบียงการเดินทางทั้งหมด มีเบรตันแอลกว่า ห้าร้อยสี่สิบ แกลลอน และออซอฟก็ได้ผลิตเบียร์เพื่อการเดินทางสำรวจอาร์กติกอีกสองครั้ง ได้แก่ลีโอโพลด์แมคคินทอชในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด และจอร์จนาริส ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งมีการอธิบายถึงการผลิตเบียร์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ไว้ ว่าคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้เบียร์นี้มีค่ามากสำหรับการสำรวจ คือความเข้มข้น สามารถใช้เป็นแหล่งโภชนาการสำหรับลูกเรือได้ และทนต่อความเย็น จะแข็งตัวที่อุณหภูมิประมาณ ลบสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งนับเป็นหนึ่งในเบียร์แอลที่เข้มข้นที่สุดที่เคยผลิตโดยออลซอฟในชื่อ Arctic Ale ถูกผลิตขึ้นสำหรับการสำรวจอาร์กติก บางส่วนเหลือมาจนถึงปัจจุบัน และถือได้ว่าเป็นเบียร์ที่แพงที่สุดในโลก ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ราคาต่อหนึ่งขวดที่ถูกขายไปในปี สองพันเจ็ด อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสามพัน ดอลลาร์ กลายเป็นสินค้าพิเศษสำหรับนักสะสม ปัจจุบันแม้ว่าออซอฟจะไม่ได้ผลิตเบียร์เพื่อการสำรวจอาร์กติก แต่เบียร์ก็ยังคงถูกผลิตอย่างต่อเนื่อง ให้กับผู้ดื่มทั่วโลกค่ะ เรื่องที่สี่ คราฟต์เบียร์ที่ใครๆก็ทำได้ แต่ไม่สามารถขายได้ คราฟต์เบียร์คือการผลิตเบียร์ฉบับโฮมเมดรายเล็ก ที่มีหลากหลายรสชาติ ผู้ผลิตต้องใช้ฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ในการปรุงรสเบียร์ให้มีความหลากหลาย คราฟต์เบียร์จึงให้ความแตกต่างขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคน ควบคุมได้ยากกว่าแบบอุตสาหกรรมที่มีรสชาติเหมือนกันทุกขวด แต่ถึงอย่างนั้นการผลิตคราฟต์เบียร์ก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากการผลิตเบียร์โดยทั่วไปมาก สิ่งที่แตกต่างหลักๆนั้น มีเพียงกำลังการผลิต และส่วนผสมพิเศษต่างๆ เช่นธัญพืช สมุนไพร หรือผลไม้ท้องถิ่น ปัจจุบันจำนวนคราฟต์เบียร์ในไทยมีอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ยี่ห้อ แต่ส่วนใหญ่ยังคงเป็นแบรนด์ที่อยู่ใต้ดิน ส่วนแบรนด์ที่วางขายอยู่ตามท้องตลาด ก็ล้วนมาจากการย้ายฐานไปผลิตในประเทศใกล้เคียง และนำเข้ามาขายอีกที ผ่านขั้นตอนการนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คราฟต์เบียร์ไทยในตลาด มีราคาสูง เช่นแบรนด์ศรีวิไล คราฟต์เบียร์จากเครือมหานคร ที่จดทะเบียนในประเทศเวียดนาม และได้รับรางวัลเหรียญเงินจากเวที World Beer Award สองพันยี่สิบ คราฟต์เบียร์ที่ใครๆก็ทำได้ แต่ไม่สามารถขายได้ มาจากกฎหมายในประเทศที่กีดกันผู้ผลิตรายเล็ก หากใครอยากผลิตคราฟต์เบียร์ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็จำเป็นต้องขอใบอนุญาตจากกรมสรรพสามิตตามเงื่อนไขสามข้อ ที่ดูแล้วไม่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ผลิตรายเริ่มต้น ถึงแม้จะมีผู้พยายามปลดล็อกวงการคราฟต์เบียร์ให้ประชาชนสามารถผลิตสุราพื้นบ้าน สุราชุมชน และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อื่นๆได้ โดยการยกมูลค่าตลาดสุราในประเทศไทย เปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่น แต่ข้อเสนอนี้ก็ถูกปัดตก ในขณะที่ประเทศอื่นมีการเติบโตอย่างกว้างขวาง อย่างเช่นเยอรมนี มีบริษัทผู้ผลิตเบียร์ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แห่ง สหรัฐอเมริกา หนึ่งพันสี่ร้อย แห่ง และเบลเยียม สองร้อย แห่ง ในขณะที่ประเทศไทยมีเพียงแค่สองกลุ่มหลักๆ ที่แทบจะผูกขาดการผลิตเบียร์ภายในประเทศ ซึ่งการเจริญเติบโตของคราฟต์เบียร์ทั่วโลกค่อนข้างก้าวกระโดด จากรายงานของตลาดคราฟต์เบียร์โลก พบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้า คราฟต์เบียร์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ถือเป็นอุตสาหกรรมด้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เติบโตเร็วที่สุด เกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจากผู้ผลิตอิสระหลายพันราย จนสร้างความหวั่นไหวให้กับผู้ผลิตเบียร์รายใหญ่ เพราะบรรดาคอเบียร์หันมาดื่มคราฟต์เบียร์กันมากขึ้น และอีกหนึ่งข้อมูลจากสมาคมผู้ผลิตเบียร์ของสหรัฐ ก็ระบุว่าในปี สองพันสิบแปด ยอดขายเบียร์ดังในประเทศสหรัฐ ตกลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่คราฟต์เบียร์กลับเพิ่มขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเบียร์ทั้งหมด คิดเป็นมูลค่ากว่า สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังสามารถสร้างงานได้มากกว่า ห้าแสน ตำแหน่งค่ะ เรื่องที่สาม เบียร์กลิ่นแกงเขียวหวาน อินเดียเพลเอล หรือที่เรียกว่า ไอ พี เอ เป็นประเภทของเบียร์ชนิดหนึ่ง ที่มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์สูงกว่าเบียร์ธรรมดา เกิดจากเบียร์เพลเอลที่ได้รับความนิยมมาก ตั้งแต่ในยุคอังกฤษล่าอาณานิคม และเริ่มส่งเบียร์ไปขายในอินเดีย แต่เนื่องจากระยะเวลาการเดินทางบนเรือนานเกินไป เบียร์จึงบูด เน่าเสีย และต้องเททิ้ง ผู้ผลิตจึงแก้ปัญหาด้วยการใส่ฮอปและยีสต์มากขึ้น เพื่อยืดอายุของเบียร์ ทำให้เบียร์มีแอลกอฮอล์สูงขึ้น จนกลายเป็นว่าได้รับความนิยมอย่างมาก ซึ่งในเมืองแอชวิลล์ ในรัฐนอร์ทแคโรไลนา ของสหรัฐอเมริกา แวดวงคราฟต์เบียร์นั้นได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้กาเรสแน็ก นักปรุงคราฟต์เบียร์ ได้สร้างสรรค์เบียร์ ไอ พี เอ ขึ้น โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากแกงเขียวหวานของประเทศไทย ภายใต้ชื่อเบียร์ภูเก็ตดูส โดยมีทั้งรสเผ็ด หอมกลิ่นผลไม้ และกลิ่นเครื่องเทศ ที่มาจากส่วนประกอบของแกงเขียวหวาน เช่นใบมะกรูด ตะไคร้ มะพร้าวเผา ขิงข่า และโหระพาค่ะ เรื่องที่สอง เบียร์เข้ามาในไทยในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ในเมืองไทยนั้นสุราเกิดมาก่อนเบียร์ จากหนังสือโลกของเบียร์โดยนพพรสุวรรณพานิช กล่าวว่าสุราเกิดมาก่อนตั้งแต่ก่อนสมัยทวารวดี แต่มีหลักฐานในรัชสมัยพระเจ้าปราสาททอง ราวพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ว่ามีกฎหมายลักษณะธรรมนูญ ว่าด้วยการจัดเก็บภาษีสุรา ดังปรากฏในบันทึกของเดอลาลูแบร์ ว่าอากรสุราเก็บตามจำนวนเตาที่ตั้งต้มขาย ส่วนเบียร์ไทยนั้นเกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระยาภิรมย์ภักดี เดินทางไปศึกษาโรงเบียร์ที่เวียดนาม และเยอรมนีในแคว้นบาวาเรีย และก่อตั้งบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยมีนายประจวบภิรมย์ภักดี เป็นผู้ควบคุมการผลิต และอีกหนึ่งปีต่อมา เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ก็ได้ทรงเปิดป้ายบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ ซึ่งในขณะนั้นขายเพียงขวดละ สามสิบสอง สตางค์ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของบริษัทผลิตเบียร์แห่งแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เบียร์รสชาติแย่ลงเพราะโลกร้อนขึ้น การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือ climate change คือปรากฏการณ์ที่นานาชาติแสดงความเป็นกังวล เพราะเป็นวิกฤตที่ส่งผลกระทบ เกือบทุกอุตสาหกรรมทั่วโลก ทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมไปถึงวงการเบียร์ด้วย โดยนักวิทยาศาสตร์ได้ออกมาเตือนว่า ภาวะโลกรวนจะทำให้เบียร์ในยุโรปมีราคาแพงขึ้น แถมรสชาติยังแย่ลง สาเหตุเกิดมาจากปริมาณและคุณภาพของฮอป ส่วนผสมสำหรับแต่งรสในเบียร์ ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เมื่อผลผลิตน้อยลง ผลที่ตามมาคือเบียร์อาจมีราคาสูงขึ้น และผู้ผลิตอาจต้องปรับวิธีการผลิตเบียร์ของตนเอง มากไปกว่านั้นนักวิจัยยังคาดการณ์ว่า ผลผลิตฮอปที่ปลูกในภูมิภาคยุโรปจะลดลง สี่ถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าสิบ และปริมาณกรดอัลฟาในฮอป ซึ่งทำให้เบียร์มีรสชาติและกลิ่นเฉพาะตัว จะลดลง ยี่สิบถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันฮอปก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น เนื่องจากกระแสการผลิตคราฟต์เบียร์ที่มีรสชาติเข้มข้น แต่จากการศึกษาพบว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ กำลังทำให้พืชชนิดนี้ตกอยู่ในความเสี่ยง มิโลสลาฟ ติงกา นักวิทยาศาสตร์และผู้ร่วมเขียนงานวิจัย ได้กล่าวกับบรรดานักดื่มเบียร์ว่าจะได้รับผลกระทบที่เกิดจาก climate change อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะด้านราคา หรือคุณภาพของเบียร์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อไหน สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ในลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ